พาคุณผู้ชมไปดูโครงการส่งเสริมโรงเรียนต้นแบบ STEM ค่ะ ที่เขามีพันธกิจในการสร้างฟาร์มอัจฉริยะ แล้วก็บริหารขยะพลาสติก นอกจากนี้มีอีกหนึ่งภารกิจนะคะ ก็คือการควบคุมไข้เลือดออกค่ะ จะเป็นยังไงกันนั้นไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
มูลนิธิ ซี ซี เอฟ ร่วมกับกรมควบคุมโรคและ สสวท ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการส่งเสริมโรงเรียนต้นแบบ STEM ในการทำฟาร์มอัจฉริยะ บริหารจัดการขยะพลาสติก ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การแก้ปัญหาในชีวิตจริง และการควบคุมโรคไข้เลือดออกค่ะ
ในวันนี้นะคะมูลนิธิ ซี ซี เอฟ เพื่อเด็กและเยาวชนนะคะเอ่อเราได้รับความร่วมมือจากองค์กรภาคีเครือข่ายหลายองค์กรมากค่ะ ทั้งในส่วนของภาครัฐบาลเอง แล้วก็ทางด้านภาคเอ่อของทางเอกชนนะคะ ร่วมมือร่วมใจกันค่ะดำเนินโครงการร่วมกันนะคะ ในโครงการที่ชื่อว่า STEM Modeling School หรือว่าโครงการโรงเรียนต้นแบบ STEM STEM Modeling School คือจะเป็น STEM ทางด้านเกษตร นวัตวิถี อันที่สองคือจะเป็นทางด้านเอ่อทางด้านการจัดการขยะ อันส่วนที่สามจะเป็นทางด้านการควบคุมของโรคไข้เลือดออกนะคะ ผู้รับผลประโยชน์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กนักเรียนในโรงเรียน แต่เนื่องจากว่าในโครงการนี้เรามีความตั้งใจที่จะขยายผลนะคะ แล้วก็เป็นกระบวนการในการสร้างแกนนำเยาวชน เพื่อให้แกนนำเยาวชนได้ไปเผยแพร่ความรู้อันนี้สู่ชุมชน ให้ชุมชนได้สามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับทางด้านการควบคุมโรคไข้เลือดออกเพิ่มเติมด้วยค่ะ
โครงการดังกล่าวยังเป็นการจุดประกายความคิด ส่งเสริมพัฒนาความรู้ความเข้าใจ ให้กลุ่มเป้าหมายในสถานศึกษา มุ่งพัฒนาให้เกิดเกษตรนวัตนำวิถีชุมชน การเร่งแสวงหาแนวทางการแก้ปัญหาขยะพลาสติกล้นโลกในระยะยาว และพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนค่ะ